ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันน้องบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบอรู้ตนแฟนน้องกะยานอายอายแน่เด้อ
พี่หนุ่ม ดึง พี่หนึ่งดูดึงเอ็มเข้า ขายไอ้ลิ้นแค่
หลานยังเรียนอยู่เป็นคนผู้ลาอยู่กับยา ลำบากตรากตรำชีวิตผ่านมาจนได้มา จับไมค์ร้องเพลง พ่อบิ๊กแม่ แพ้วไม่เห็นละห้องกะย่องว่าเก่ง เลยให้โอกาสขึ้นมาบรรเลงกล่อมแฟนด้วยเพลงเข้าค่ายโตเกียว
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง แฟนชื่นใจ หายวังเลง เมื่อแฟนเพลง
เว้ยเว้ยยังข่อยพูดยังข่อยพูด
มันบอกเกิงสุดนี่บ่แบบว่าตาเกียได้แล้วนี่
มามามาเกินแล้ววันนี้มาต่อเลยวันนี้เอา
ครับพี่น้องกะถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกของการเปิดสตรีมมิ่งไลฟ์สดนะครับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครั้งที่หนึ่งถามว่าวันนี้ของเราจัดจุดประสงค์ของเราเพื่ออะไรเพราะว่าบอกพี่น้องได้ว่าโตเกียวมิวสิคของเราจะย้ายสำนักงานออฟฟิศมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอย่างเป็นทางการนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเพื่อที่จะใกล้
ครับ
กับสุขสิ่งทุกอย่างคมนาคมการเดินทางนะครับฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้องชาวขอนแก่นนำมาค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนี่สิมาตั้งหลักปักฐานอยู่บางนี้อันใดบอกดีบอกก้อนพี่น้องกับฝากพี่น้องเบิ้งแย่งน้ำกันแน่แมนบอพิธีกร
ครับ แมนครับผม
พิธีกรไม่ไหมเดี๋ยวเสี่ยวอาโกโก้ในตาให้กินแล้วเสี่ยวชาเขียวกาแฟให้กินภายในหนึ่งเดือนที่ต้องพร้อมแน่นอน
สา ธุให้ซอยน้ำเขาเนี่ยครับหัวหน้า
ครับผม
กินแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำศิลปินเขาเนี่ย
เดี๋ยว ครับผมเอาจากฟังไหนดีครับบอส
ตั้งแต่ เอาฟังผู้สูงสูงรอหนักเกาหลีเกาหลีนั่นน่ะ
โอ้ฟังทางคุณเนาะ
เน็ตเน็ตเน็ต
เฮ้อ
เด็กน้อยเนี่ยนะเด็กน้อย
เด็กน้อยเอาน้องข่อยตัวนี้
เออน้อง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 อ่ะ
เอารายงานตัวคร
รายงานตัวรายงาน
บ
สวัสดีครับลีโอโตเกียวมิวสิคครับ
ตัว
อายุ สิบสี่ ปีมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอาพี่น้องสวดๆให้แน่ครับผม
ตัว น้องลีโอ
ลูกหลานจากจังหวัดร้อยเอ็ดเอาครับผม
ครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิคครับ อายุ สิบสอง ปีครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
ใส่ทาน้องซี่เก็บเป็นทาจังไหนหนึ่งสองสาม
เออเอาน้องเขาเฮ็ดคือเป็นตะเบิงอยู่เจ้าลองเฮ็ดเบิงรู้ล่ะพี่โอ้ย
โอ้ยมันคือแม่งอันกระพี่เด้
เอา
สูกัน
ว่าเป็นตาหักเนี่ยบอก
เป็นตะสั่งเอาผลงานเออว่าเป็นผลงานพูดต่อไปครับผมเอาก็เลยหลุด
สวัสดีค่ะ น้องเพลงพิมรดาค่ะ
น้องเพลงพิมดาเพลงด้วย
ปล่อยใจบ้างไฟแสน
ยี่สิบแปดล้านวิว
พูด
ว้าวใน
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคครับมาจากอุดรจังหวัดอุดรธานีครับ
ใส่ใส่ใส่โตเกียวมิวสิกน้องคอปเตอร์ท่าประจำเฮ็ดไดโลกเฮ็ดให้เบิ่งกันหนาหนึ่งสองสามว่ามันสูงอุบัติเหตุบัดนี้
สงสัยอยู่ไก่กลุ่มพม่าครับบอสครับ
คนบ้านเดียวกัน
อ่า
แน่
ผู้ต่อไปครับ
สวัสดีครับผู้ชินจังโตเกียวมิวสิคครับ
ผู้ชินจังโตเกียวมิวสิคลูกหลานจังหวัดขอนแก่นครับผมผู้ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องโกกิ เลขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะบอเดอัน
บอ
โมเมนเลขา
เดี๋ยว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 
โมเมนแผนกเลขาอันนี้แผนกซับซอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาหันนักดนตรีคือพี่ลิ้นแต่
เราเปิดตัวน้องกลางเนาะ
เล่ามาเล่ามา
โอ้ บอสหน่อยบอสหน่อยอ่ะพูดต่อไปครับ
บอด
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาล น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
นี่ฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะครับผมศิลปินทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับ
ครับแล้วก็บอกข่าวพี่บอกข่าวน้องนะว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เมษายนนี้นะครับผมเราจะเปิดรับออดิชั่นนักร้องใหม่ซึ่งอายุน่าจะเป็นระดับผู้ใหญ่แล้วนะครับนี่คือเซตแรกของโตเกียวมิวสิกของเราเป็นเซตแรกชุดเซตบุกเบิกก็เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบ
ครับ ครับ
ยี่สิบปีเนาะยี่สิบปีสิบแปดปีเพราะฉะนั้นแล้วเซตนี้เราจะหมดยุติบทบาทของเขาเรียกว่าอะไรบริรับศิลปินเด็กแล้วเขาอนาคตจะเปิดรับอีกเขาจะบอกอีกก็คือบอกพี่น้องว่าศิลปินเด็กเรายังไม่ได้รับอีกแล้วต่อไปคอลเลคชันเราคือศิลปินที่เป็นผู้ใหญ่
ครับ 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 อื
อ่าเป็นผู้ใหญ่เป็นสาวเป็นสาวแล้ว
เป็น
สาว
ครับ
สาวเลย
สาวใหญ่แล้ว
ใหญ่เลย
บ่าวสาวใหญ่แล้วและวันนี้เปิดตัวศิลปินใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วย
ใช่ครับผมแต่ว่าจะเป็นผู้ใดนั่นก็ต้องรอติดตามรับชมอย่างเป็น
เขาคือว่าน้ำลายไหลแท้
ตาเบิ่งเลย
อะไรก่อน
ศิลปินใหม่เขาคือว่าน้ำลายไหลแท้
คอยเราพูดหนึ่ง
เอาจะมาเอาใครเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
ฮะ ศิลปินใหม่นั่นผู้ชาย
ผู้ชายดี
ว่าเป็นผู้หญิงบ่
มันบอกผู้ผู้ใดสรุป
คอยนั่นได้ยินว่าเป็นผู้หญิงเด้
ตี
แม่
อ้าว
ข่อยซ่อมเบิ่งแล้ว
แต่ว่าข่อยมาคืนเบื้องใหม่แล้วข่อยคิดว่าน่าจะเป็นกระเทยว่ะ
มาลุ้นกันไหม
ก็ต้องหารุ่นเอาในกลุ่มปิด
ครับ
เออ
สวัสดีพี่น้องหามือประธานรับชมตอนนี้ครับ
นะครับผม
ครับ
สำหรับใครที่ต้องการซื้อบัตรจองตั๋วชมไลฟ์สดนะครับพี่น้อง โตเกียวมิวสิกไลฟ์สตรีมมิ่ง อี พี หนึ่ง
ครับ
วันที่สามเดือนมีนาสองพันยี่สิบสี่ครับวันนี้เราแสดงถึงตีหนึ่งตอนนี้สมาชิกทะยานเข้าสู่ สองหมื่น ท่านแล้วครับ
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณทุกแรงัเชียร์แรงใจ
บ ขอบทุกใบกำลังใจทุกดวง นะครับผม อืม
แกมีไลฟ์ฟูด
เยลลี่ไลท์ฟู้ดครับผม
โอ้ ยังก่อนนะแม่บอกมาเถอะ เยลลี่ไลฟ์ฟู้ดชาวบ้านเนี่ยไปบ่ได้ยินผู้ไปแห้งตึงอยู่เยลลี่ไลฟ์ฟู้ดผลไม้แบบว่าเฮ็ดเป็นขนมแบบแซ่บขึ้นอย่างนี้เคี้ยวเป็นเนื้อผลไม้เป็นเนื้อแบบ
ครับ
อร่อยเป็นน้ำตาลอร่อยมากเพิ่นอะไรวะนี่ อ่าเพิ่นบอกว่าบริษัทเอลไลท์
อร่อยมาก ครับ
ไพรไพรไวเดอร์จำกัดสำนักงานใหญ่เพิ่นกับมาให้กำลังใจมือนี้ขนมเพิ่นแซ่บขึ้นอย่างนี้เราจะไปบอกของคุณ
ครับ
มองนั้นมอง backdrop เฮาขอบพระคุณกำลังใจแรงเชียร์แล้วก็ผู้ใดที่ว่าอยากสมัครนักร้องใหม่กรุณารอวันก่อนเด้อจะเอาทักเพจบัตรราคาวันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับชมตลอดทั้งคืนรับชมย้อนหลังได้รับชมย้อนหลังตลอดถาวรบ่มีลมในสดนอกจากระบบเฟซบุ๊กมีปัญหาอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงไปดูกับผู้สนับสนุนกับโตเกียวมิวสิกกันเลยคร
ครัับ
บ
งามบ่ซุมือ
อุ๊ยเขาเบิ่งได้เห็นกัน
เขาแค่เดียวกันเขายอมกันเองบ่
<laughs> บ่นี่บ่เห็นผีแล้วมื้อเช้านี้
เหรอ
แม่
เป็นผู้จังสี่บ่
เป็นผู้รอๆตาหักตาหักนั่นล่ะ
โอ้ เป็นทุผู้ทุผู้
ค่ะ เออ
นะครับผมฝากผลงานจากหน่อยครับน้องเพลง
ค่ะน้องเพลงกับฝากผลงานเพลงนี่แหละค่ะห้อยใจบังไฟแสนขอบคุณ ยี่สิบแปด ล้านวิวกำลังจะทะยานเข้า
ครับ
ยี่สิบเก้า ล้านวิวแล้วค่ะขอฝากผลงานเพลงฮักเนเด้อจ้าฝากพี่น้องซอยติดตามนำด้วยค่ะ
ผลงานเพลงหักในเด้อจ้าเอา sample จากหนึ่งท่อนเลยครับน้องเพลง
sample เลยบอกพี่
แม่น
ได้ค่ะ สาวยโสธรที่ชื่อเพลงพิมพ์ละนา จะขออาสา ตรวจใจแฟนบ่มีวันท้อ หากอีลาโดนดนฝากอีกคน นำแน่ได้บ่ถ้าหากยังฮักยังรอ หนูจะขอสู้ทนเรื่อยไป
เอาสวดๆให้น้องเพลงนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับเสียงซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เอาบัดนี้ความมวลความสื่นยังบ่ทันได้จบเพียงเท่านี้ขอลองเพลง
ยังบ่เบิด ยังบ่เบิดพี่ยังเหลืออีกสองผลงานเพลง
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
กอดหมอนข้างนะคะด้านหน้าเวทีเห็นแดนเซอร์โสดพร้อมเอาขอเสียงแดนเซอร์โสดได้แล้วเป็นสาวคนไทยนำแน่ฟังเพลงยาไอ้มายิ้มให้ละเด้อบ่อยากเออคือจังมีความสะอ่อนสองแขนลูกแขนต่อไอคิดอ่อนบ่ยามนอนก็เอาขาไป สนุกกันต่อจ้า เมื่อนี้เขามากันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอเสียงคนขอนแก่นหน่อยค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกรอบนะคะ ลูกกับก้อนกันเด้อแม่เด้อ มันจะมาอ้วน พาไว้ที่เมืองขอนแก่นดอกแก่นแก่นน้องยังจำได้เสมอ
ทำมาได้
ครับผม
นะครับ อุปสรรคคนเรามันก็มีมากมาย ถ้ามองว่าโลกใบนี้ทุกคนจะ perfect ไปทุกอย่างมันก็ไม่มีทางครับ เหมือนตัวผมคือกันกะตั้งแต่เล็กจนโตนะครับกะ
เออ
เมื่อนี้ว่าได้เสียใจหรือดีใจแต่ว่า มันตื้นตันจนแบบดีใจอะไรครับเพราะว่าวันนี้ก็เหมือนวันที่เริ่มต้นใหม่อีกหนึ่งรอบเป็นวันเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับผมกับพ่อพ่อแม่แม่แม่กำลังใจทั้งหน้าและสุดวันนี้สองหมื่นท่านวันสตรีมมิ่งวันนี้ก็จะไม่ลืมพระคุณครับกับบ่มีอย่างเบามือนี้สิ่งที่มันผ่านมาแล้วอันไหนผิดพลาดผมต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากครับเกิดจากตัวผมก็ได้นะครับผมเกิดจากตัวผมก็ได้นะครับเกิดจากตัวผมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถ้าที่ผ่านมานะครับผมมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาด้วยไม่ดีนะครับผมผมวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
เอาจั่งซี้ซะ กะในนามของหมู่ผู้หนึ่ง ข้อยบ่อยากให้เจ้าโทษเจ้าของ ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้ามาอยู่นี่เจ้าเก่งที่สุดแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นสวยงามเสมอ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น ข้อยก็สิเว้าต่อหน้าแฟนคลับเบิดซุคนเลย แล้วก็ยังยืนยันคำเก่าว่า บ่ว่าหยังก็ช่างเจ้าอย่าคิดว่าเจ้าบ่เหลือไผ คันมองหาไผบ่เห็น เจ้ายังมีข้อยอยู่ทางข้างอยู่เสมอคือเก่า เอฟ ซี นำ
ครับผม
เป็นเลยกำลังใจจะไปขอเสียง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราหน่อยครับ อีกทั้งในไลฟ์สดด้วย
ครับผม
มื้อนี้ก็ต้องขออภัยนำครับสำหรับคนที่ว่าเขากลุ่มซาเพราะว่าด้วยแอดมินเราเตรียมไว้ก็เยอะอยู่แต่ว่า เอฟ ซี ที่หามาเขากลุ่มมันมันมาหลายจนเกินเกินไปเดี๋ยวรอบหน้าผมก็สิเตรียมแอดมินให้พร้อมกว่านี้ครั้งหน้าจะปรับปรุงและแก้ไขในส่วนของเรื่องระบบแอดมินด้วยและของเราจะมีไลฟ์สดทุกสัปดาห์นะครับงานวันแรกของเราค่ายโตเกียวมิวสิคออกแสดงสดจริงอยู่ที่โคราชที่แรกวันที่แปดครับ
เกินคาดครับ ครับผม ครับผม วันที่แปดกันยานี้
ฝากพี่น้องน้ำเด้อครับ
นะครับผม
ฝากให้การติดตาม
ครับ
บ่เบาโดนเพราะว่าสคริปต์ข้างหลายมีแต่แนวมวน
ครับ กระสร้างมันถอดครับบอ
ศิลปินคนใหม่กับพันได้เปิดต่ออยู่
แมนครับผมกระสร้างมันถอดถึงสิจบมันก็จบแบบเท่ๆแหละครับบอส
อาจบแบบที่ๆเนาะเนาะครับผมบ้านโตเกียวมิวสิกบ้านหลังนี้ สานฝันให้ทุกคนครับที่มีความฝันเป็นของเจ้าของขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะฮะ โอ้ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ มือเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจโอเค ยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าออกจากใจ ตัวแฟนมาจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันเรานั่งข้างกันนอบอกคนทางบ้านจะนางน้องหน้าแม่นบอ หรือเอาอย่างน้อบังจะเอิญแฟนน้อง ใจทางไออายเด้อ
กำลังใจมาฝากได้ป่ะเนี่ยทีมงาน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะน้องเอฟ
แมนเหลือซ้ำใดก็เหลือซ้ำนั้นคำว่าโตเกียวมิวสิกเรายังคงเดินหน้าต่อไป
ครับ
นะครับผมสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆสู้ตัวเกิดมาสู่ตอนนี้งดฉี่สู่อย่างเดียวนะครับผม ความรักเราไม่ถามหาเราถามหาแต่งานการลูกเต้า
ครับ
อ่า ถึงโอกาสแล้ววันนี้
อันใด
แมนครับผม
โอกาสที่เขาจะเปิดตัวศิลปินใหม่เขานั่นนี้
เออนั่น
ศิลปินปริศนา
เนียนเลย
หลายๆคนคาใจ
ศิลปินใหม่ครับพี่น้องบอกได้ว่าคุณคนนี้
หลบเอาขึ้นมา
ฮะ
เอา
ถือว่าอย่าง
ไหวแพทย์สนามเนาะ
โอ้ยเนาะแพทย์สนามก็ได้
โอ้ ยดอก
แพทย์สนามแพทย์สนาม
แพทย์สนามรักษาคนบาดเจ็บนะครับผมขอให้พี่น้องนั่งมือนีเสียงอาจจะไม่เต็มร้อยเพราะว่าก็เตรียมงานดึกดื่นทั้งวันทั้งคืนต้องขอบคุณคุณครูชินจังด้วย
ครับผม
ขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณพี่ทีมทีมงานทุกๆคนโตเกียวมิวสิกนะครับผมขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณทีมงานแดนเซอร์นางรำสถานที่โรงแรมรีสอร์ทร้านกาแฟนะครับผมทีมงานทุกๆคนเลยก็ขาดไม่ได้แม่คิงด้วยนะครับผมอ่ะถึงเวลาเปิดตัวศิลปินใหม่ของเราแล้ว
ครับผม
ครับผม
มีชื่อเสียงเรียงหน้ามาจากไหนเป็นนาตาจากไหนเพลงอย่างปลา
รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงต้อนรับน้องก้องวายุครับ
คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ที่ใจน้ำหักบ่อาจเอาน้ำหนักใจหักล้นน้ำสายอา หักเขา แพงเขา สาไว้ว่าเคยหักน้องลา หักกันตายย้อนว่างามแล้ว คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา
ขอบคุณ
สวย
ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดี
โตเกียวมิวสิค
นี่คือศิลปินใหม่ ครั้งแรกที่เราเปิดตัวหลายๆคนยังสงสัยว่า เอ๊ะผู้ใดน้อสิเป็นศิลปินใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นี่คือก้องวายุโตเกียวมิวสิคครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบครับ แนะนำตัวแน่เป็นคนบ้านใดทินใดสิพามาอยู่ขอนแก่นได้แบบนี้จักหน่อยเนี่ย
กสิริมาอยู่ขอนแก่นนี่แหละครับผมกับบอสนะครับ สวัสดีนะครับผมก้องวายุนะครับผมโตเกียวมิวสิคคนใหม่นะครับผม จังสิพ่อสิได้เป็นนักร้องคนใหม่ได้บ่เนาะสิประทับใจแม่ๆบ่เนาะทางผู้ชมนะครับผม
อ่าแม่แม่บอกว่า
รอบ่แม่รอบ่
อ่า
อ่าเด็กน้อยหลายแล้วเอาไว้รุ่นจังหน่อยเนี่ยเพราะเดี๋ยวแม่กระชุบกระช่วยหน่อยเนี่ย
รอเสียงดี
อ่าแล้ววันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นี้เราก็จะออดิชั่นนักร้องใหม่
แมนครับ
นะครับค้นคว้านักร้องหญิงอ่า
ใช่
มีแต่ผู้ชายไปต่ออยู่บ้านโตเกียวมิวสิคอะไร เออ
เออการไม่ไม่เป็นเจนไม่ไม่เนาะ
วันนี้มีความรู้สึกอย่างไรที่ ได้เข้าบ้านโตเกียวมิวสิคครับ
ก็แอบร้องไห้อยู่หลังเวทีสอง
แอบให้อย่างก็บอกให้คนเมือง
แม่
ให้ผู้เดียวเราเดี๋ยวนี้
ดีใจดีใจครับผมดีใจ หลายจน มันบอกมาเป็นคำพูดบ่ได้นะครับ
แอบร้องไห้เพราะว่าให้กลิ่นตัวแล้วยุงกัดก็เลยคันมากจนร้องไห้หน้าไม่ค่อยแบบหน้าไม่ค่อยเขางานกับฉัน หลบมาแต่เมื่อวานก่อนหลบตัวตลอดหลบมุมนั้นมุมนี้หลบกล้องหลบเอย ดีใจเนาะ
ดีใจหลายครับผม สิได้มามื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อที่ บ่คาดฝันครับ ที่บอสทักหามา น้ำตาสิไหล
โอ้
อ่ะบ่ให้ไหลดีกว่า
เอาแถตัวนี้แพทย์สนาม
แน่
ดู
บ่ได้
ตัวนี้สนอีหลีติ
ได้เด้อ
บ่ได้มองหน้า
บ่เนี่ย
แม่เอ้ยลูกชายบ้านนี้น้ำตาไหลน้ำตาน้ำตาไหลเนี่ยง่ายเด้อแม่เด้อจักหน่อยนะเด้อ
กันครับ
ตั้งแต่ใดแต่ไรตัวพยาบาล
บ่
ตั้งแต่ตลกอกหักคุณ
เขาเรียกว่าผู้ชายก็มีหัวใจ
มี
เออ
แหนผู้ใส่กับพี่หัวใจ
ไม่ยังบ่นี่ มึงอย่ามาอยากให้น้ำมูมึงเอาผู้ใดมาน้ำหมด เอาไผมาน้ำหมดนี่
โอ้ เนาะ
อ่ะถือว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการครับ
โอ้ย
ขอบพระคุณบอสนะครับผม
บัดนี้ยกเวทีให้เป็นช่วงของศิลปินใหม่ครับผมเป็นเลขสามชากับพี่ก้องวายุครับ